สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับยายแดงอีกแล้วเนาะจ้ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อปีใหม่ไทยมื้อวันสงกรานต์เนาะค่ะพี่น้องยายแดงก็ได้ไปเฮ็ดบุญอยู่วัดไหว้พระสรงน้ำพระอยู่วัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะก็ยายแดงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะ โรคภัยไข้เจ็บก็อย่ามาแผ่วพานเด้อค่ะขอให้สุขทั้งกายสุขทั้งใจก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิดเนาะค่ะสู้ๆต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะพอเฮาเฮ็ดบุญอยู่วัดเสร็จเรียบร้อยแล้วยายแดงก็สิมาสรงน้ำพระอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายแดงก็มาทำบุญเนาะจ้าขอให้พี่น้องได้บุญเท่าๆกันเด้อค่ะเด้
ถวายเหล็กเส้นอิฐหินปูนทรายให้แก่วัดลานบุญนะครับ เป็นจำนวนเงิน 40 บาทจ้าทำบุญให้พ่อ 20ให้แม่20นะด้านนู้นก็ถวายเลยถวายกระเบื้องให้แก่วัดลานบุญอีกท่านละ20เนาะกัมพูชาหรือเปล่าจ๊ะ
อ สรงน้ำพระกันจ้า
กัมพูชาจ้า ระวังรถนะจ๊ะ ใส่รองเท้าให้ถูกคู่นะจ๊ะ สวมใส่รองเท้าให้ถูกคู่อย่าสวมใส่รองเท้าผิดไปนะจ๊ะ กระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือแลกตังค์ตรงนี้เลยจ้ะแลกตังค์ตรงนี้จ้ะโอ้สวัสดีครับทำบุญถวายสังฆทานเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเหรอจ๊ะจ้าถวายกระเบื้องเหล็กเส้นอิฐหินปูนทรายทาสีให้แก่วัดทุกที่ทุกจุดบุญ100 บาทจ้า บารมีหลวงพ่อเพชรปกปักรักษานะ ให้โชคดีโชคดี
ค่ะหลังจากที่ยายแดงสรงน้ำพระเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะยายแดงก็สิมาเตรียมอาหารไว้มื้อแลงเนาะจ้ะพี่น้องมื้อแลงก็สิพา พี่น้องลูกหลานกินหมูกระทะเนาะจ้ะยายแดงก็สิมาหมักหมูเนาะค่ะ ยายแดงใส่สันคอหมูโลนึงเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็มีหมูสามชั้นเนาะจ้ะแต่ยายแดงสิหมักแต่หมูเนาะจ้ะ ค่ะที่นี้เราก็มาหมักหมูกันเนาะจ้ะยายแดงก็สิใส่ น้ำตาลปี๊บแป้งมันสำปะหลังน้ำกระเทียมดองน้ำมันบักกอกรสดีซีอิ๊วขาวซอสน้ำมันหอยเนาะจ้ะเราก็มาลงมือหมักกันเลยเนาะค่ะ ยายแดงสิใส่น้ำตาลปี๊บจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง รสดีน้ำจักหน่อยเนาะจ้ะ น้ำมันบักกอกเฮ็ดให้หมูเราชุ่มฉ่ำเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะน้ำกระเทียมดองจักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ ซีอิ๊วขาวเนาะค่ะ ซอสถั่วเหลืองเนาะจ้ะ อย่างละนิดอย่างละน้อยเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไปจิ้มน้ำจิ้มนำอีกเนาะค่ะ น้ำมันหอยจักหน่อยเนาะจ้ะ ใส่แป้งมันจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเฮ็ดให้หมูมันนุ่มเนาะค่ะ ค่ะพอใส่ทุกอย่าง แล้วยายแดงก็สิมา คลุกให้มันเข้ากันเนาะจ้ะพี่น้องให้มันเข้าเครื่องปรุงเนาะจ้ะ ค่ะเครื่องปรุงเราก็ได้เข้ากันดีแล้วเนาะจ้ะพี่น้องยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะ ทีนี้ยายแดงก็สิใส่ตลับไว้เนาะค่ะ แช่ตู้เย็นไว้มื้อแลงเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะพอหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วยายแดงก็สิปิดฝาไปแช่ตู้เย็นเลยเนาะจ้ะพี่น้องมื้อแลงค่อยมาย่างกันเนาะค่ะ